เอาไปเริ่มเรื่องแรกครับเรื่องของน้ำป่ากันนิดนึงครับคุณผู้ชมครับที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับน้ำป่าไหลหลากมาไม่ใช่แค่ผู้คนนะครับที่อันตรายครับเรือประมงของประชาชนในพื้นที่ที่จอดอยู่บริเวณปากแม่น้ำเนี่ยโอ้โหสายเชือกที่ผูกเรือประมงเนี่ยขาดเลยนะครับถึงขั้นเรือคว่ำเลยในระนาดนี่คือที่ทำมาหากินของชาวบ้านเขาละครับ
เนี่ยระวังเด้อเนี่ยระวังเด้อ เฮ้ยเนี่ยระวังเด้อ
ทำใจดีไว้
เฮ้ยระวังเด้อระวังเด้อ เฮ้ยระวังเด้อ ไม่เป็นไรจะเตี้ยวแม่แค่นี้ พลาดไปแล้ว
พลาดไปแล้วเจ๊เอ้ย
มันยืดจังไหนมาแล้ว เลี่ยมเรื่อยๆอง
เนี่ยครับถ้าดูภาพตามต่อเลยนะครับเรือจะพลิกคว่ำตีลังกาหลายตลบเลยนะครับ แล้วก็จมลงแต่ว่าจะอยู่ที่บริเวณปากแม่น้ำนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปากคลองเกลียวอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับสิบพฤษภาคมหลังจากที่ในพื้นที่เนี่ยฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากซัดเรือของเจ้าของที่เขาผูกเอาไว้ครับเชือกขาดนะครับพอเชือกขาดปุ๊บโอ้โหน้ำที่มีความรุนแรงแบบนี้นะครับทำให้เรือเนี่ยจมแล้วก็คว่ำไปหลายตลบเลยนะครับกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงแบบนี้เรือประมงพลิกคว่ำต่อหน้าเจ้าของเรือที่ยืนอยู่ริมฝั่งเนี่ยแหละครับ แม้ว่างานนี้จะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับแต่ว่าเจ้าของเรือประมงบอกโอ้โหมันทำใจยากเหลือเกิน
ครับ
เพราะนี่คือเครื่องมือทำมาหากินเพียงหนึ่งเดียวในเวลานี้
อืม ครับ
ออกเรือหาปลาหาอาหารทะเลแล้วก็ขึ้นฝั่งมาแล้วพอเรือมันถูกจมลงแบบนี้แล้วโอ้โหหมดกันเลยนะครับ มีรายงานอีกนะครับไม่ใช่แค่ลำนี้ลำเดียวนะครับยังมีเรือประมงอีกหลายลำที่ปากคลองเกลียวเนี่ยได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ
ทีนี้ใน Application TikTok ค่ะ ก็มีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งเป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ ได้โพสต์เหตุการณ์ความคืบหน้าหลังจากที่บรรดาพี่ๆชาวประมงแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ ช่วยกันกู้เรือที่ถูกน้ำป่าซัดออกทะเลค่ะ โดยใช้กำลังคนทั้งชายแล้วก็หญิง ช่วยกันชักลากเรือขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าภาพนี้แหละ คือภาพสามัคคีคือพลังของจริงค่ะนี่เขาลงไม้ลงมือนะคะ
นี่
ร่วมด้วยช่วยกันกู้เรือขึ้นมาค่ะ คุณผู้ชมนี่คือภาพนี้ที่เผยแพร่ใน Application TikTok นะคะ
อืม
คือเพื่อนๆพี่น้องชาวประมงด้วยกันเนี่ยเข้าใจหัวอกเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาออกเรือไปเนี่ยโอ้โหตอนนี้น้ำมันก็ก็ราคาแพงด้วยนะ
ค่ะ
ออกเรือไปความคุ้มค่าก็แทบจะหาไม่มีอยู่แล้วนะครับ
อืม
พอเครื่องมือทำมาหากินมันถูกน้ำป่าซัดแบบนี้โอ้ ถึงขั้นเหนื่อยไปตามๆกันเลยทีเดียว ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาครับออกมาประกาศฉบับที่สิบเรื่องของพายุไซโคลนกำลังแรงนะครับที่ชื่อว่าอัศนีเนี่ยครับเกิดขึ้นบริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางนะครับก็ส่งผลให้ประเทศไทยมีผลกระทบเช่นเดียวกันครับประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักบางแห่งแล้วอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นพื้นที่ภาคเหนือได้รับผลกระทบภาคกลางภาคใต้ได้รับผลกระทบนะครับทางฝั่งอันดามันตรงนี้นะครับได้รับผลกระทบหมดนะฮะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลยครับ
ครับ
ช่วงนี้ขับรถไปไหนก็ต้องระมัดระวังนะคะคุณผู้ชมฟ้าฝนอาจจะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ
อืมทั่วประเทศเจอฝนหมดนี่ประกาศฉบับที่สิบแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้หลายพื้นที่น้ำท่วมนะ
ค่ะ
พื้นที่การเกษตรก็เสียหายเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ